ปัจจุบันอาจกล่าวได้ว่า จังหวัดสมุทรสาครมีบ่อเลี้ยงปลาสลิดมากที่สุดในประเทศไทย ที่นี่ปลาเนื้อหนาตัวโต ทุกกระบวนการเลี้ยงสะอาดปลอดภัยแน่นอน วันนี้เรามาดูที่บ่อเลี้ยงปลาสลิดของคุณธนโชครุ่งแสง หรือคุณแชมป์กันค่ะ หลังจากที่จับปลาขึ้นมาจากบ่อ ก็ต้องขอดเกล็ด ควักไส้ทำความสะอาด จากนั้นนำมาดองไว้ในถังน้ำแข็งนาน 3 วัน ขั้นตอนต่อไป ตัดครีบ ตัดหาง แล้วก็แล่เนื้อปลาค่ะ ทำความสะอาดอีกครั้งก่อนตากในโดม อุณหภูมิในโดมต้องเท่าไหร่คะคุณแชมป์
อุณหภูมิปกติทั่วไปจะอยู่ที่ 40 ถึง 50 องศานะครับ ภายในโดม
แล้วใช้เวลาตากนานเท่าไหร่คะ
เราจะใช้เวลาตากประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ
ส่วนขั้นตอนของการหั่น ปลาที่เตรียมมา 1 ชิ้น จะหั่นแบ่งได้ 4 ชิ้นเล็ก ขั้นตอนการทอดในน้ำมันร้อนๆ ใช้อุปกรณ์สลัดน้ำมันออกจากเนื้อปลา เพื่อให้น้ำมันตกค้างน้อยที่สุด นำไปอบเพื่อเพิ่มความกรอบอร่อยยิ่งขึ้น แค่นี้ก็ได้ปลาสลิดพร้อมทานที่สะอาดแล้วก็อร่อยแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครที่ช่วยสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลาสลิดเกษตรพัฒนาในโครงการยกระดับอัตลักษณ์การแปรรูปสินค้าเกษตร ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลาสลิดเกษตรพัฒนาของเรา มีความตั้งใจในการเลี้ยงปลาสลิดในบ่อจนถึงการแปรรูปที่ได้มาตรฐาน เราจึงมีความตั้งใจที่จะ ให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ เป็นปลาสลิดพร้อมทานของเรา อยากให้ทุกท่านได้ลองทานดูนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราตั้งใจนำเสนอ เพื่อคุณผู้ชมที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยครับ มาถึงพร้อมทานได้เลยครับ